เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราถึงกลายเป็นอาชญากร และที่สำคัญกว่านั้นทำไมบางคนถึงไม่เป็น นี่ไม่ใช่คำถามธรรมดา แต่มันคือปริศนาอันยิ่งใหญ่ที่แม้แต่วงการอาชญาวิทยาก็ยังหาคำตอบแทนไม่ได้ อาชญาวิทยาไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย มันคือมหาสมุทรแห่งความรู้ที่หลอมรวมหลากหลายศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน ทั้งนิติศาสตร์ จิตวิทยา การแพทย์ สังคมวิทยา การศึกษา ชีววิทยามนุษยวัฒนธรรม หรือแม้แต่วิศวกรรมผังเมือง ไม่มีนักอาชญาวิทยาคนใดสามารถเชี่ยวชาญได้ทุกแขนง และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของมัน เพราะการศึกษาอาชญากรรม คือการศึกษาความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด มันคือศาสตร์ที่เต็มไปด้วยปรัชญาและความท้าทาย เอาล่ะ เรามาดำดิ่งสู่ 2 ทฤษฎีสุดฮอตจากอเมริกาที่เคยเขย่าวงการ ทฤษฎีแรก อยู่กับสิ่งใดก็จะเป็นสิ่งนั้น ถ้าคลุกคลีกับหมึก ใครๆก็แดงได้ หรือทฤษฎีการเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมของศาสตราจารย์ซัตเทอร์แลนด์ เขาประกาศกร้าวว่า อาชญากรรมมันเรียนรู้กันได้ ไม่มีใครเกิดมาเป็นอาชญากร แต่คุณจะถูกสอนให้เป็น สภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรม ครอบครัวที่เป็นแก๊ง เพื่อนฝูงที่เห็นว่าการทำผิดเป็นเรื่องปกติ สิ่งเหล่านี้คือครูของอาชญากรรมที่จะหล่อหลอมทัศนคติ หาเหตุผลมาทำให้การทำผิดเป็นเรื่องชอบธรรม และลดกำแพงในใจของคุณลง ดังนั้น วิธีป้องกันคือต้องแยกพวกเขาออกจากกลุ่มผู้กระทำผิด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อีกทฤษฎีที่น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยทราวิส เฮอร์ชีบอกว่าสายสัมพันธ์ทางสังคมต่างหากที่ยับยั้งอาชญากรรม มนุษย์เราทุกคนมีโอกาสทำผิดพลาดเสมอ แต่สิ่งที่เราเรียกว่าพันธะทางสังคมต่างหากที่เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คอยดึงเราไว้ไม่ให้ก้าวสู่ด้านมืด พันธะทั้งสี่นี้คือ ความผูกพันกับคนสำคัญในชีวิต เช่นครอบครัวหรือคนรัก การลงทุนในชีวิตที่ดี ไม่ต้องการให้ชื่อเสียงหรือสถานะทางสังคมที่สร้างมาพังทลาย การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ไม่ให้มีเวลาว่างไปทำเรื่องไม่ดี และความเชื่อมั่นในกฎระเบียบและความถูกต้อง ถ้าพันธะเหล่านี้อ่อนแอลง เมื่อไหร่ที่มันขาดสะบั้น นั่นคือประตูสู่ความเสี่ยงที่จะก้าวเข้าสู่วังวนแห่งอาชญากรรม แต่คุณรู้ไหมครับ นี่คือความจริงที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือทั้งสองทฤษฎีนี้ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก มันไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์แบบ 100%สำหรับคำถามที่ว่าทำไมคนเราถึงทำผิด เพราะมนุษย์ซับซ้อนเกินกว่าที่ทฤษฎีเดียวจะอธิบายได้ อาชญาวิทยาจึงบังคับให้เราต้องมองจากหลากหลายมุมมอง ทั้งปัจจัยทางสังคม จิตวิทยา และใช่ครับ แม้แต่ปัจจัยทางชีวภาพที่วิทยาศาสตร์กำลังค้นพบมากขึ้น ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณดูข่าวอาชญากรรมบนหน้าจอ อย่าเพิ่งตัดสิน ลองถามตัวเองว่า อะไรคือแรงผลักดันอันซับซ้อนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ อาชญาวิทยาจะมอบพลังให้คุณคิดวิเคราะห์ เปิดใจให้กว้าง และเข้าใจโลกและผู้คนรอบตัวคุณได้อย่างแท้จริง มันจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อโลกไปตลอดกาล